ผมผมจะให้โจทย์เขาว่าผมอยากได้แบบนี้ผมอยากผมอยากมีศาลขนาดนี้แล้วก็ก็จะเล่าที่มาที่ไปกันแล้วก็คุยอย่างพี่ยักษ์ production design อย่างชัยที่เป็น art อะไรเงี้ยว่าเราอยากได้แบบไหนสิ่งที่ที่ที่ทางทีม art ทำมาให้คือจะจะเนียนมากจะเหมือนแบบอย่างอย่างศาลนี่คือแบบทุกคนดูแล้วว้าวเพราะฉะนั้นความสมจริงของของภาพยนตร์เรื่องนี้บอกได้เลยว่าคือทางทีม art เราจัดเต็มทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ของการ เซตทุกฉาก
เออหนังเรื่องนี้ได้เสนอมุมมองของนาคออกมาเป็นแบบนี้ ข้อสำคัญที่สุดของ art di ที่จะทำภาพยนตร์อย่างแรกเลย คุณต้องมีภาพที่สวยงามในในใจคุณก่อน โลกของหนังคือเล่าเรื่องราวที่จับต้องได้ แยกให้เห็นชัดเลยว่า สามกุฏิเนี้ยก็คือสามอย่าง เพราะว่ามันเป็นภาพจำหนังมันแค่ เก้าสิบนาที ถ้ากุฏิทุกอันเหมือนกัน มันจะไม่บ่งบอกเลยว่ากุฏินั้นมันคือกุฏิของใคร มันคือการเนี่ยแหละที่เรียกเอาศิลปะเอาการจัดวาง มากำหนดดึงคนให้เข้าใจว่า เมื่อคนเห็นกุฏิเนี้ยมีแต่บาตร อ่ากุฏินี้เป็นกุฏิเฟิร์สแน่ เพราะว่ามันเป็นบาตร กุฏินี้มี จีวรมีโลงเยอะ อ่านี่แหละเป็นกุฏิของแต่ละคนแต่ละคน เรื่องงานก่อสร้างหรือเรื่องการผลิตเราออกแบบ จัดวางใหม่ ในมุมมองที่คล้ายๆเดิม แต่ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนเดิม หนังเรื่องพี่นาคเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ในชีวิตประจำวันของทุกคน คนที่เป็นผู้นับถือในศาสนานี้ก็ไม่ได้กำหนดรูปแบบว่าจะต้องแบบไหน ข้อสำคัญหลังจากที่มีความสุขกับความสนุกความตลกอะไรก็แล้วแต่ หนังเรื่องนี้บอกอย่างหนึ่งในมุมมองของศิลปะว่า ศิลปะค้ำชูศาสนาก็จริง แต่ศาสนาแล้วอ่ะเป็นผู้ที่ให้กำเนิดศิลปะด้วยค้ำชูศิลปะด้วย หัวใจของของหนังเรื่องนี้ที่บอกเล่าในทางด้านศิลปะจริงๆแล้วอ่ะเราบอกเล่าว่าปล่อยวางแล้วสนุกไปกับมัน พูดถึงศาสนาพุทธในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้บอกว่าคุณเป็นเพศใดก็ได้ ถ้าคุณเข้าถึงหลักปรัชญา คุณสามารถที่จะเข้าใจเรียนรู้ได้เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งไม่แบ่งชนชั้นไม่แบ่งเพศใดๆทั้งสิ้นในการที่จะเปิดอ่าน แล้วสนุกไปกับหนังเรื่องนี้